สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในแมปFamily Paredize นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในครั้งนี้นะคะ ก็มีเบสอีกเช่นเคยอ้าวเบสเดี๋ยวเราเดินตามไปตามมานะคะ เดี๋ยวคงจะเจอเบสเองแหละ เบสอยู่ไหนนะเบสอยู่ไหน
I'm a
เฮ้ย ใครอะเฮ้ย โจรเอ้ยบุกมันบุกใช้
What the heck?
คว้าง
ว้าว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 
ปล่อยไปไกลๆเลย
อ้าวไม่ไม่ไม่
เราจะเข้าบ้านคนเดียวนะคะ
อ้า
Get out, get out, get out, out, please, get out. โอ้ย ใครก็ได้พาพวกนี้ออกไปทีสิ โอ้ย โอ้พอแล้ว
ลงไปเอาเลย
เราจะเข้าบ้านตัวเองนะคะโอ้เอา บีด
ใครอ่ะเฮ้ยไอ้ขาวมัน
เพื่อน ออกเพื่อนคนเดิมนี่ พามันออกไปสิ พามันออกไป พามันออกไปที
What the hell?
พามันออกไปที พามันออกไป
What the hell?
เออ พามันออกไป
ทวงน้ำพามันไปทวงน้ำพามันไปทวงน้ำจริงแล้วคนที่เป็นแฮกเกอร์คือผมเองครับเบส
โอเคค่ะ พี่เกรซนะคะ อันนี้ชื่อพี่เกรซเองเนาะปกตินะ
ไม่ใช่ใครหรอก แฮกเกอร์ไม่ใช่ใครหรอก
ก็น่าจะเป็นเบสนั่นแหละ โอเค
จับมันไปจับมันไปทวงน้ำ
ยังจำได้ไหมคะว่า part หนึ่งอ่ะ พี่เกรซอ่ะ ใส่ปีกที่เป็นปีก ปีกนางฟ้าที่เป็นปีกแบบไหนนะ พี่เกรซจำไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ นี่ พี่เกรซใส่ปีกแบบนี้นะคะ แต่พี่เกรซคิดว่ามันไม่ค่อยโอเค มันบังหน้าจอกัน เพื่อน แม้เพื่อนจะมาขอร้องแค่ไหนไม่ยอมให้เข้าบ้านแน่นอน รับรอง <laughs> โอเค เราจะลองออกนอกบ้านไปนะคะ เพื่อน
What the heck?
<laughs> เอาเบสเข้ามาได้ไง
คือเพื่อนอะใช้ไอ้เนี่ย
<laughs>
เอ้ยกิ๊จะพาไม่ลงไปทำไมอะ
เบสอยู่ในเตียงเด็ก
ได้เลยได้เลยมันขอไปอยู่ในเตียง กล่อง นี่คือ
เออ เข้าไปในเตียงเด็กเลยไปรำคาญ เราออกมาบ้าน เราออกมานอกบ้าน ได้ยินเสียงเต็ม ไม่ให้เสียงรบกวน ไม่ให้เสียง
Hey, shout
กวนใจผู้คน
up. Hey.
เราจะไปทางนี้ก่อนนะคะ นี่ก็คือสนามเด็กเล่นที่พี่เกรซชอบที่สุด มันติดแถวบ้านใน Family
อ้าว